น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องยายน้อยพลัดถิ่นเนาะจ้ะเนาะ ช่องทำกินเองง่ายๆสไตล์ยายน้อยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยายน้อย มานำเสนอเมนูแกงไก่ใส่ฟักเนาะจ้ะเนาะ แกงบ้านๆเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกันเลยจ้ะพี่น้องจ้าไปจ้า นี่ส่วนประกอบของเฮาพี่น้องก็สิมีบักฟักจ้าพี่น้อง ผักอีตูจ้า ที่ขาดบ่ได้ก็คือไก่เด้อจ้ะพี่น้อง ผงชูรสน้ำปลาจ้ะพี่น้องนี่ก็เป็นน้ำปลาแดกนะจ๊ะเนาะ เฮาไปเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกันเลยจ้า อันดับแรกเฮาก็ใส่น้ำลงไปแล้วนะจ๊ะเนาะจักหน่อยพี่น้อง ใส่เครื่องที่เฮาตำลงไปเนาะจ้ะพี่น้องเนี่ย ก็สิปล่อยเครื่องมันออกก่อนนะจ๊ะเนาะ ก็สิคั่วเครื่องเฮาเนาะจนหอมเนาะพี่น้อง ใส่ไก่ลงไปพี่น้องไก่ ไก่เหนียวจ้ะ เฮาก็สิปล่อยให้ไก่มัน สุกจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะเฮาก็สิใส่เครื่องต่อไปเนาะพี่น้อง ไก่ก็สิตอนใหญ่จักหน่อยเด้อพี่น้องเขาสับมาให้อย่าไปซื้อมา น้อง เฮาแกงแบบบ้านๆเนาะจ้ะเนาะนี่ก็คือน้ำปลาแดกพี่น้องเทลงไปเลยจ้า ปลาแดกโหน่งเด้จ้ะพี่น้องหอมหอม ผงชูรสพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย บ่อยากแซ่บก็บ่ใส่เลยจ้ะ ไก่เหนียวให้ใส่เวลา ต้มไว้โดนเด้จ้ะพี่น้อง ยังบ่ใส่น้ำปลาเนาะจ้ะเนาะเพื่อมันเค็มเพราะว่าเครื่องยายน้อยก็ตำใส่ เกลือไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ ปิดฝาไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง ยังไดพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ แกงแบบบ้านๆเฮาเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ปิดฝาไว้ก่อนจ้ะ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย เนื้อไก่ก็เริ่มสิสุกแล้วนะจ๊ะเนาะ ใส่ฟักลงไปเลยจ้ะพี่น้อง เทลงไปจ้ะ ใส่ฟักแล้วเราก็เติมน้ำลงไปนะจ๊ะเนาะพี่น้อง เติมน้ำลงไปให้ ประมาณท่วมบักฟักจักหน่อยจ้ะพี่น้อง เราบักฟักสุกนะจ๊ะเนาะ ปิดฝาไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง ฝาเบิ่งกันนะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเดือดปุดๆเลย แต่ว่าบักฟักทันได้สุกดอกจ้ะพี่น้อง ฟักทันได้หอมหอมพี่น้อง จั่งใดจ้ะเป็นตาแซ่บบ่ รอบักฟักสุกก่อนนะจ๊ะเนาะ พี่น้อง โอ้บักฟักเฮาสุกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ใส่รสดีจักหน่อยพี่น้อง ใส่รสดีเลยไปเลยจ้ะ จั่งใดเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง รับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องยายน้อยพลัดถิ่นนำแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า ใส่น้ำปลาจักหน่อยยายน้อยซิมเบิ่งแล้วมันจืดจักหน่อยจ้า ใส่ผักอีตูเฮาลงไปเลยจ้ะพี่น้องสุกแล้ว เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง